โอ้มันมาแล้ว ตัวอะไรมันเนี่ยโอ้ยตาดอกแดกดอกแดกด้วยโอ้ย มาสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปบุกริมทะเลนะเพราะผมได้ข่าวได้ข่าวมาว่าริมทะเลมีสัตว์ประหลาดไว้ทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปบุกไปดูมันกันละกันนะครับตอนนี้ผมกำลังรอตั๋วขึ้นเครื่องบินอยู่นะเอาล่ะผมจะขึ้นเครื่องบินในห้าสี่สามสองหนึ่งไปไปกันเลยทุกคน มา ฮะตอนนี้ผมก็ลงที่เมืองอะไรไม่รู้นี่ก่อนละกันนะครับทุกคนครับยังไงก่อนจะไปดูสัตว์ประหลาดฝากทุกคนนะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับทุกคนครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมอ่าวันนี้นี่ผมบุกเดี่ยวเลยนะพาทุกคนมาบุกเมืองอ่าเป็นเมืองลับไม่ ไปก่อนเราจะไปหาสัตว์ประหลาดนะทุกคนครับเราต้องหาเก็บอาวงอาวุธก่อนนะเพราะเราไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดมันอาจจะน่ากลัวเออไปฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปดูสัตว์ประหลาดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบกลับบ้านไปดูหนังฟรีไฟอีกเออเห็นว่าหนังเรื่องใหม่ที่กำลังจะลงนะบอกเลยว่าโคตรสนุกโอ้โหรอดูอยู่เลยครับเนี่ยไปจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะเก็บปืนสักนิดสักหน่อยก็พอแล้วกันนะทุกคนครับแล้วเราก็รีบเดินทางไปริมทะเลนะที่ผมรู้มาก็คือเขามันอยู่แถวแบบริมริมทะเลนะไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยและไอสัตว์ประหลาดตัวนี้นะมันไม่เหมือนกับสัตว์ประหลาดตัวอื่นนะทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดมือแต่มีสมองแล้วก็มีตาด้วยตาหนึ่งเออยังไม่พอนะทุกคนครับมันยังมีชีวิตจิตใจนึกคิดได้โอ้โหผมยังคิดภาพมันไม่ออกเลยนะทุกคนครับตามคำเล่าก็คือมีตาดวงหนึ่งใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็แบบรูปร่างมันเป็นเหมือนคล้ายๆมืออย่างเงี้ยแล้วก็มีสมองด้วยนะผมยังคิดภาพไม่ออกเลยนะว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวยังไงนะทุกคนครับเดี๋ยวเราก็รีบเดินทางไปริมทะเลแล้วก็ไปดูหน้าตามหน่อยแล้วกันเออถ้าเกิดว่าไอ้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนวะอยู่ดีก็โดดร่มลงมาโถเพื่อนเอาหายไปซะงั้นโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับเดินมาไกลอยากจะหาที่พิงแต่เจอคนแล้วคงก็ต้องยิงอีกแล้วไอ้ ติดพิษไปน้องไม่ฉันชักจะโมโหแล้วนะมาขับรถเลยแถวนี้ฮะฮะฮะตายไปเด้โอ้โหยังไม่ตายอีก ตายยากแต่เย็นไปมีตรงนั้นอีกตัวนะทุกคนครับเดี๋ยวเรารีบเข้าไปชาร์จเลยดีกว่ากัน warp ไปเลยไหมนี่เดี๋ยว warp โชว์ฟ้าบนะนี่ง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อ่ะ โอ้โห ยิงลมคมแต่เสา มามีอะไรบ้างโอ้ยมีกระทะด้วยว่ะโอเคกระสงกระสุนไอ้วอลมีไหมเนี่ยขอเติมยาก่อนไม่เห็นยาด้วยนะโอ้เก็บหลอดเลือดไปหมดแล้วโอเคไอ้วอลเพียบเลยว่ะสุดยอด พร้อมไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดแล้วทุกคนลุย ก็เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดกันเลยนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะแล้วผมจะบอกด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนเผื่อทุกคนอยากจะไปแบบไปพบไปเจอไปปะไปแปะมันนะฮะทุกคนครับแต่ต้องบอกก่อนว่าบางทีมันอาจจะไม่เจอนะเพราะว่ามันก็สุ่มๆใช่ไหมมันอาจจะแบบนานๆพันปีมันมาทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องรอดูนะว่าผมจะโชคดีเจอมันหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปถึงเจ้าปีศาจเนี่ยเราต้องผ่านไอ้พวกนี้ได้ก่อนนะไอ้พวกมนุษย์เหล่านี้มันก็แบบมาตามล่าปีศาจเหมือนกันไงแต่ผมอะแค่อยากจะมาเจอมาเห็นกับตาเท่านั้นนะแต่คนพวกเนี้ยมันเป็นแบบนักล่าปีศาจนะครับทุกคนครับเออมันจะมาล่าปีศาจแล้วมันก็จะมาทำร้ายเขาแล้วก็เอาเขาไปขายใช่ไหมแต่ผมไม่ได้จะขายนะว้าใจเย็นเลยเพื่อนโอ้โหนี่แหละไอ้พวกล่าปีศาจไอ้พวกคนไม่ดีไอ้พวกระยำตายไปซะ <laughs> เราก็จัดการพวกล่าปีศาจไปได้อีกหนึ่งแล้วนะฮะทุกคนครับทุกคนเห็นปีกของผมไหมปีกเนี่ยมันเป็นแบบองค์การสวรรค์มอบให้ผมนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่รักดีอ่าไม่เคยฆ่าใครนะใช่ไหมหัวแตกเลยหนูมาเลยคนนะไอ้พวกนี้คือจริงๆผมก็ไม่อยากฆ่ามันนะแต่มันยิงผมก่อนหนูเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย งอนแล้วนะ ไม่งอโป่งจริงด้วยปะโถแค่จะมาล่าปีศาจทำไมต้องมายิงกันด้วยวะเนี่ยฮะระเบิดไปโดนไหมไอ้โดนไปยี่สิบสองสุดยอดง่ายอุ้ยเขาวิ่งไปแอบก้อนหินแล้วว่ะโอ้โหเอ้ยมีคนอยู่ข้างๆเราด้วยฮะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดอีกเอาระเบิดไปอีกลูกหนึ่งเอาไป มาแตกไปซะเพื่อนหนึ่งสองสามระเบิดตามมาไม่เป็นไรเลยโอเคไม่เป็นไรเรายังมีปืนเราอย่าไปกลัวเราจะมาหยุดแค่ตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนครับเรายังไม่ได้ไปหาสัตว์ประหลาดของเราเลยนะยังไงผมก็ต้องผ่านไอ้เจ้าพวกนี้ไปให้ได้ว่ะมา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 ไม่มีคนอยู่เว้ย ยิงไอ้บอลเล่นกระสุนเยอะเออมาเอาระเบิดอีกลูกแล้วกันเอาไม่ใช่ระเบิดนี่มา <laughs> ไม่ใช่ระเบิดเว้ยพวกไงเป็นระเบิดวะโอ้โหโอเคฮะตอนนี้เขาไม่ออกมาเราก็วนๆไปตรงนี้ก่อนละกันเพราะเราก็ต้องระวังนะทุกคนครับเดี๋ยวเราไม่มีลมหายใจไปเจอเจ้าสัตว์ประหลาดแต่ตอนนี้เขาตั้งไอ้วอลเหมือนเขาจะเอาแล้ววะมา มาจะเอาใช่ไหมมาแน่มาแน่เข้ามาไอ้วองคุณกับก้อนหินของผมใครจะแข็งกว่ากันมา อย่าเพิ่งยิงนะ มามาผมตั้งหลักได้แล้วเข้ามาเลยคุณมีลูกสองแต่ผมมีลูกสองแล้วไอ้กับเมียสามไอ้เดี๋ยว เอาไงดีครับเนี่ยเขาจับลูกสองมาจะยิงผมจังหวะนี้ เอาปืนเลยสู้ดีวะเอาปืนเลยสู้ดีวะเดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นนะโอเคโอเควิ่งวนเนี่ยเขางงเล่นนะแล้วก็กระโดดยิงไอ้มีคนมายิงหลังผมวิ่งหนีสิครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับกระทะขอเติมยาก่อนได้ไหมขอเติมยาก่อนเพื่อนอ้าวใครมายิงหลังกูเว้นเนี่ยกระทะกระทะช่วยด้วยโอ้โหหลวงพ่อกระทะโอเคขอตั้งหลักแป๊บได้ไหมโอ้ยยามีไหมเนี่ยยาก็ไม่มีแล้วมีแต่อะไรไม่รู้โอ้ย เราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนครับเราต้องไปหาสัตว์ประหลาดไอ้คนนี้ใช่ไหมที่มันยิงหลังผมเมื่อกี้มานี่ติดพิษไปทีละแปดไม่นานก็ตายเฮ้ยแปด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 สิบเป็นแปดสิบแปดยี่สิบเป็นแปดแปดอะไรวะ <laughs> มาตายไปแล้วโอเคผมว่าเราอยู่แถวๆนี้ต่อไปเราคงต้องโดนยิงตายแน่ๆเลยนะทุกคนครับผมว่าเรารีบวาร์ปไปที่ปลอดภัยเลยดีกว่าไปไอ้นี่ตัดเอาแบบนี้เลยง่ายๆแกตัดต่อเยอะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณไม่กี่ร้อยกิโลแล้วนะเราจะถึงริมทะเลที่มีสัตว์ประหลาดอยู่แต่ว่าก่อนจะไปเจอสัตว์ประหลาดเหมือนผมเห็นหัวคนโอ้โหเดี๋ยว <laughs> นี่อย่ามามองฉันแบบนี้นะ เดี๋ยวพาลงโทษอย่างหนักออกมา ไงอ้าวโอ้ยเจ็บอย่านะอย่าทำฉันแบบนี้เฮ้ยเป็นไงล่ะ โดนพาสับสับสับขอให้พาลงโทษอย่างหนักไหนมีอะไรบ้างขอบ้างนี้แน่ก็จีจ๋าไม่มีอะไรเลยปะโถโอเคเราจะเอารถไปดีไหมไม่เอาดีกว่านะทุกคนครับเพราะเกิดว่าถ้าเรานั่งรถไปใช่ไหมเผื่อสัตว์ประหลาดมันได้ยินนะมันทำลายรถเราทำไงอะใช่ไหมโอ้โหน่ากลัวนะครับเนี่ยโอเคเราเดินไปริมทะเลแล้วกันแต่ทะเลแถวนู้นมันโดนวงบีบด้วยว่ะงั้นเรามาแถวๆตรงนี้แล้วกันนะทุกคนครับอาจจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนี้นะปะลุยเลยดีกว่า อยากจะเห็นแล้วนะฮะว่าสัตว์ประหลาดที่มันหมายอยู่แถวริมทะเลเนี่ยมันจะน่ากลัวยังไงนะฮะทุกคนครับไปลุยดีกว่า <laughs> พี่มาแล้วน้อง <laughs> อยู่ไหนจ๊ะริมทะเลแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าโกหกนะไม่เอาอย่าหลอกกันลวงเฮ้ยเจอคนว้ายเดี๋ยวไอ้บอไม่มีกู โอ้ยต้นไม้จ๋าช่วยพี่ด้วยเดี๋ยวโอ้โห บอดบอดแมปนี้ทำไมมันยิงคมขนาดนี้ฮะโอ้ยมายังเหลือตรงนู้นอีกตัวนะโอเค ไปน่าจะหมดแล้วทุกคนครับเราลองไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดกันเลย มีตามีสมองมีมือ โอ้มันมาแล้ว ตัวอะไรมันเนี่ยโอ้ยตาดอกแดกดอกแดกด้วยโอ้ย อย่ามา ไปแล้วกู โอ้ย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 สงสัยโม่ทุกคนดูดิโอ้ยโอ้ยเกือบตายแล้วกูโอ้ย โอ้ยโอ้ย สัตว์ประหลาดอะไรวะเนี่ยเกิดมาไม่เคยปะไม่เคยพบโอ้ยทุกคนผมไม่เข้าใกล้มันแล้วนะเดี๋ยวมันทุบผมดูดิไอ้โอ้ แผ่นดินไหวเลยทีเดียวเชียว เอ้ยเอ้าเอ้าเอ้ยมันหายไปแล้วว่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับเมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้นะโอ้โหเดี๋ยวดิจะมาดูสัตว์ประหลาดแต่มีคนมายิงสักอันผมไปยิงคนแป๊บ ตายซะเพื่อนเพื่อนตายซะอ้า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  โอเคทุกคนสงสัยสัตว์ประหลาดมันไปแล้วนะเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ปลอดภัยดีกว่าเอาแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะฮะก็เป็นไงกันบ้างอะสัตว์ประหลาดที่เราพาไปดูวันนี้บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสัตว์ประหลาดหรือว่าอะไรที่มันแบบแปลกประหลาดกว่านี้อีกนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ผมมีแอบมา spoil ให้นิดนึงละกันเพราะว่าผมไปคุยกับคนทำหนังมาแล้วเดี๋ยวหนังเรื่องต่อไปที่กำลังจะออกต่อจากนี้นะฮะทุกคนต้องรอติดตามเลยนะมันจะเป็นหนังแบบสร้างฮาเลมให้ผู้หญิงคนหนึ่งไอ้บางคนไม่เข้าใจฮาเลมคืออะไรวะเอาง่ายๆนะก็ประมาณว่าผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายอีกสักสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันนะสนุกบอกเลยต้องรอติดตามแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันนะทุกวันนะฮะเจ็ดโมงนะทุกคนครับทางช่อง nnext The Series วันนี้ที่ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับ